Yeah, yo, it all started on the block, hip hop trendsetters, the school of hard knocks and that attitude era. Yeah, I just wanted to be one of the best, holding the mic as I'm yelling out D-Generation X.
เอาล่ะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Lorion Roaming นะครับ ซึ่งเป็นเซตไอเทมที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองแล้วก็พลังแฝงนะครับ ที่สามารถดูดเลือดแรงที่สามารถทำให้ mage ตัวหนึ่งยืนได้นานเลยนะครับทุกคน ถ้าจะไปดูกันแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ งั้นไปดูกันเลยครับ อ้าว
Welcome to Arena of Valor. Get ready.
เปิดเพลงก่อนไม่ได้เพื่อนกันด้วย
Minions will be deployed in five seconds.
ฝากรายงานเวียนาด้วยนะครับ
อืม
รู้เลยบ้านใช้เน็ตอะไร ถามมีบี
เซตนี้ไม่เสียหายแน่นอน เซตแรกอาจจะเสียหายหลายแสนแต่เซตนี้ไม่เสียหายแน่นอน
เฮ้ยมันจะเหลากูมันจะเหลากูเฮ้ยมันเหลาแล้วมันเหลาแล้ว
เต้ขอตังค์นะ <laughs> เดี๋ยวสู่จน
กูยังไม่สองเลย
เอาเอามาเอาอันนี้แทนก็ได้ เร็วๆรีบเก็บเอารีบเก็บเอา โอ้มันแย่งมันแย่งมันแย่ง
เฮ้ยติ๊กเกอร์เลยติ๊กเกอร์มันอะ
เสียหายหลายแสนนะ เสียหายหลายแสนนะ ไปกลางก่อน ใส่มอสปะเนี่ย ทำไมได้ skin นี้อ่ะ
โอ้โหถ้ามอสเขาเห็นผมใส่ไปนานแล้วผมจะใส่เอสกินนาคอสนั่นอะไดเมนชั่น
อ๋อ มันใส่ไม่ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ถามได้แต่ว่าเพื่อนไม่
skin นี้เพิ่งเข้ามั้งเพิ่งเข้าตอนเช้าแล้วก็น้องเขาเติมเอา น่าจะใช่เพราะ
มิวสูตรตอนต้นเกมยิงเข้ามันสุดแมวเลย
โอ้ตึงตึงนะตึงนะ นี่นี่โอ้ล่วงเลย
อะไรอะไรมาเล่นแบบสุดแมวยิงแมวนะ
อืม tier S tier S tier S มาลม tier S ในนั้น rank ดอยเซอร์
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
มึงมั่วแล้วไอ้สัส กูให้แค่ A พอสูงสุดอะ มึงไป S ได้ไง
เอสดีเปิด ulti อันเด้งเลือดได้
ดูดิตะกี้นี่เปิดอันตีทันได้เลือดไหม
ไม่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 
โอ้มันโดนกูยิงระยะไกลไงมันยังไม่ได้ฟันกูเลย มันต้องฟันถึงจะได้เยอะ
เอ้า ใจเย็นดิ
ยังไม่ฟันไง
เอาเราเลื่อนลงไปเลยแทนนะ
ไม่ได้
lorion roam ยัง rank S อยู่เลย ตูมโกโก้คันเอา
มึงโยนมือไปไหน
เอ้ามีพูริฟายเหรอ
โยนมือหลบหลัง
ฮายาเตะทำไมหลบได้
โยนมือหลบหลัง
เป็นไปไม่ได้เมื่อกี้โดนลูกบอลเต็มๆไม่ใช่นี่ หลบได้ไง ดูยีน่าเราแผนสูงมากยีน่าเรา
แกนแกน นั่นไงกูว่าแล้วไอ้แกนแกน
ตายบอกเลยแผนสูงเป็นไงล่ะลูกพี่ เป็นไงเป็นไง
นี่เป็นไงเจอยีน่าไป
เออเจอแผนสูงแผนสูง
ทีมมันเกือบเล่นแบบสุดแมว
rank คอนเจ็ดสิบดาวเลยนะเว้ยอย่าดูถูก
มารับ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 
rank คอนเจ็ดสิบดาวเลยนะเว้ย เอาเอาเอาใครโดนลากนะ เอาเอาเอาเซฟิตเซฟิตลูกรักไม่
หนึ่งนัด
มาเกอร์เราได้เวลาโชว์แล้วโชว์ให้เด็กดู
สองนัด
โชว์ให้เด็กดูเอาไม่ตายได้ไงเป็นไปไม่ได้
เฮ้ยบอลเล่นมา เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูวิ่งตามมาเขาวิ่งตามจงโจมาหรือเปล่า เขาไม่วิ่งมา เอาตังค์ชดใช้ให้ติเพราะเราแท็กคิวเลนติ ชดใช้ชดใช้
ทราบถึง
อ๋อเงินหกสิบบาทมันก็มีค่านะเต้อย่าดูถูก
ใช่
<laughs>
เป็นผมไม่ใช่มนุษย์หกสิบบาทผมก็ใช้ได้
มานาปะ ใครป่าเซริก้าเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยโดนผม
ดูดิเครียดแค้นเอลสูงมากสามตัวโดดใส่ตัวเดียว อย่านะเกอร์อย่าทำแบบนั้น <laughs> ยืนตีก็นานกว่าจะได้แล้วก็เราก็ได้มาแล้วในที่สุด
แล้วป้อมผมก็จะแตกแล้ว
เหรอแตกอยู่เหรอลุมตีแตกแล้วนะ เปิดสปินเปิดทุกอย่างเปิดทุกอย่างเร็วเปิดทุกอย่างเกอร์ อ๋อแย่ละ อ๋ออ๋ออะไรอะไร อะไรสปินไม่มีเหรอ
เอาเพิ่งมาไอ้สัสแม่ยัด
ขึ้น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  ขึ้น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 
สองที่พอดีตาย
อะไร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 
โอ้โหอันตีเสียงแบบ
เออจิบ
โคตรเข้มอ่ะ ดูดูดูยีน่าสุดโหดเรา
ไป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 
ไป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  คอมโบนรก
มันมันมันอนุวัตสีไฟตา
เห็นไหมครับตีเลยด้วย
เอ้ายกไม่โดนอีก สีไพศาลจริงๆเลยนี่ อ๋ออ๋ออ๋อตาย ตายนะยีน่าปิดหลังเป็นไงล่ะ
เจอชายชาตรี
โคตรตึง ยีน่าหกสิบดาวเลยนะเจ็ดสิบดาวลูกพี่กูเป็นไง ว้าวดูดิตีแล้วเด้งเลือดเด้งเลือดแข่งกันไหมครับ เด้งเลือดแข่งกันไหม ฝันไปเถอะ <laughs> ฝันไปเถอะตายซะ
ป้า
<laughs>
อ้าว
โคตรรันทดเลยไอ้ม้า
อยากได้มากๆแต่ไม่รู้ว่าโดนแช่แข็ง
ม้าหายแล้วเลือดไม่เด้ง
บอกแล้วมันมีแม่งแทงเอ็ด
ไม่เล่นถึงเว้ย
โอ้กูเล่นมาจนติดจนกูรู้ว่าควรเล่น
อย่าอ้างอย่าอ้างข้ออ้างไม่ได้มีแค่ข้อเดียวเอาข้ออ้างขึ้นมาด้วย
หาข้อดีประโยชน์ของมาโลม
ล้วงแครี่แบบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยากๆแล้วก็แทงป้อมได้ สองวิ ช่วงนั้นก็กักมาก
ว้าว
เอาลุยม้ามเรา
ฮะ
เฮลเฮลตีเลยเฮลจะไปช่วยอนุมัติสีใบสาร
เอ้ยอนุวัตตีไปสารรอดไหมนะ
โอ้โหมา
เยอะนะพี่มันเยอะนะ
เยอะมากเยอะมากอนุมัติสีใบสารเราโดนกระทืบแล้วตายแล้ว
ว่าจะจะไปขึ้น
อนุมัติก็ตายดิเกอร์ก็ตายด้วยดิก็คืออนุมัติ ดูดูพี่จะล่อช่วยยีน่า
โอ้ว้าวอีกแล้วอนุวัตตีไปสาร
เป็นไงเข้าใจดีเขาเอาฟ้าให้เราด้วย
ก็ได้
ดูดิ เอ้า
โอเค
อ้าว
เอ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้
อนุมัติสีใบสารแต่ damage เราไม่พอ กดล้างก็ไม่ได้อีกโอ้ใส่เลยใส่เลยใส่เลยสีใบสารใส่เลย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 ไม่เคยเกรงกลัวใครทั้งนั้น
มาแล้วผมมาแล้ว damage ที่ท้าทาย
นี่เป็นไงเป็นไงโรลิออนโลมบอกแล้วสุดยอดที่สุดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ป่ะนะ ดูดูดู มาเขาจะเปิด ulti มากันป้อมยังใช้ชาตี มาแล้ว มัน
ไหนมา
มานาก็หมดอีก
ไม่ตีล่างม้าไงมึงบ้าแล้ว
ไม่ นี่นี่ตี ไปละอย่าเพิ่งลงนะเกอร์
เอา
เอาไม่มีคนให้ขี่นะแถวนี้นะเพื่อนเผื่อจะวิ่งมาถึง
มีชายชาตรีมาแล้ว
ขี่หน้าครับ
ไม่กลับแล้ว
ยีน่าโคตรโหด
ดู ยีน่าออกดาบแดงชิ้นสองโคตรตึง
โอ้โห โอ้โหเฮีย
ตึงมากดูดิอนุมัติสีไพศาลโดนลุมกระทืบสี่ต่อหนึ่งอ่ะช่วยดิ เพื่อนเราจะตายแล้วนะ อือโอ้โหกดล้าง
ที่ไม่ตาย
ว้าว โอ้อะฟอร์เรนอะฟอร์เรนชื่อฟอร์เรนอยู่ในพุ่ม น่าช็อตมันอยู่ ตาย
อ้าว
อะไรเต้เต้จะซูมกระสุนตาทิพย์เหรอ มามาเกอร์เรา formation ได้เวลาไล่ฆ่าไฮยาเตะแล้ว นี่ เอาเอาตาย บอกแล้ว combo นี้ไม่เสียหายหลายแสนหรอก ดูดู
ยีน่าแบก
ล้าน
โคตรแบก
ตุ้ม ยีน่าตาย เอาเอาเอาเต้ เต้เชื่อยังไงเนี่ย เต้หนีไปเต้ โอ้ทำยังไงวะเราทำไงได้เราก็หนีหนีเราก็หนีของเราก่อนตอนนี้เราต้องหนีให้ได้ โอ้โหโหโห เดี๋ยวเราต้องกลับไปเอามานาก่อนเกิดเพื่อความโหดเหี้ยม อย่าตีนะเกิดอย่านะอย่านะ
ได้ได้ไม่ได้
ฮะ เกอร์ เกอร์ทำอะไรลงไป มานาไม่มีโว้ย
มันติดเขามันติดเขาได้
อ๋อดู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 จังหวะนี้ดูดูดูให้เต็มตา จับตาจับ โอ้ไม่ตายโอ้ โห อีนิดเดียวเกอร์เอาหน่อยนิดเดียวทีเดียว
ได้
ทีเดียว
ได้ดิมันยก
เป็นไงเซฟิตสายดักกลุ่ม อ่าอนุมาสีไพศาลจะตายแล้ว ต้องไปช่วยต้องไปช่วย อ๋ออ๋อติดคืออีก นี่ <laughs> วิ่งแข่งกัน <laughs> วิ่งแข่งกัน อ๋ออ๋ออ๋ออย่านะอย่านะ น่ากลัวอยู่นะ ออกอะไรดีล่ะชิ้นต่อไปตัดเลือด
เออทำอะไร
อ๋อจะพลิกยกไง เอาเอาเอา เอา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะอย่านะ เต้อันนั้นก็เกินไปไปซูมหน้าบ้านเขาหน่อยมันมาแล้ว
มาดิ
ยกคูยกคู
Your tower has been destroyed.
โยนเข้าไปเอามาแต่ไหนนี่มาเนี่ย เอาสปินดิสปิน
ไม่มีไม่มี
ตายเราเตรียมตัวตายได้เลย
ตายไม่ตาย
Ultimate.
ช็อตช็อต ไม่จำเป็นต้องกลับบ้านดูดเลือดได้
สิบวิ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำไมโยนเล่นจัง พยาโอ้ โอ้ ต้องไปเอาคลิปล่างต้องได้ตัดเลือดก่อน เออทำไมพี่ไม่ออกอาโกนี่วะ ลืมไปเลย
ระวังศูนย์แปด
ของ ของที่แสนสำคัญ อยากได้
เดี๋ยว เริ่มอยากศูนย์เก้าว่ะมาดิ
ช็อตช็อตช็อต
เก้าไหม เฮ้ยมันติ๊กจับ
เอ้ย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 ใจเย็น โอ้โหฟิกเกอร์
เอามันศูนย์เก้าสวย
โอ้ย ก๊อตมาแล้วก๊อตมาแล้ว โอ้ชานสมอนมาแล้วชานสมอน เจ็ดวินะ ใจเย็นใจเย็น อือ อุ้ยยกไม่ถึงแต่ก่อน <coughs> ได้ปะเต้ ไม่ไหวกับมัน
ไม่โดนอ่ะ
พี่ต้องได้มานาไว้ถึงจะเล่นได้ อย่าตีนะเกอร์อย่านะ อย่ากลัวแล้ว มาเกอร์เร็วเร็วรวมร่างรวมร่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นดีเนี่ย
อือยกโดนน่ะ มาใบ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 โอ้โห โอ้โห แก้ทางพี่ตรงๆเลยพี่โดดไปโดนลาก ออกมงกุฎได้ไหมเกอร์มงกุฎทองคำ
I will make darkness the only absolute. I will make the ที่มัน surrender.
เพื่อนตีดาร์ก
There is no stopping me.
เจ็บ ช็อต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 
Surrender to me, you fragile soul. The old Lorion no longer exists.
ยิง
Attack the Dark Slayer.
ไปเอาก๊อตดีกว่าเรา
Rally!
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นตี้ตี้ตี้ โอ้ยยีน่าเขาอ่ะ เขาเขาเขาเริ่มแล้วเขาเริ่มแล้ว
ก็ไม่โดน
โอ้โห มันจะลาดดาร์กเราโอ้โหได้ด้วย แย่ละ
Surrender to me.
โว้ ไหวมันไม่มีอติตี้ เออ ได้อยู่ได้อยู่ อนุมัติสีสีไปสารล่วงไปแล้ว
The old Lorion no longer.
โอ้โห ฟิกเกอร์ระเบิดก่อน
อะไรเอาไปศูนย์สิบเอ็ดมึงอะ
อยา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  โดดไปล้วงตัวหลัง เฮ้ยเฮ้ย เป็นการล่อซื้อแบบดิจิทัล ไป อ้า เออไม่ถึง มันสโลหนักมากเดินไม่ออกเลย
นี่ไงฟอเรนมันจะเอาไงศูนย์สิบเอ็ดไปดิ
เดินไม่ออกเลยโดนสโล
ฟอเรนอยากได้อยากโดน
เกอร์มีสโลป่ะเนี่ย เออมีแหละ ทำเวฟหน่อย
Surrender to me, fragile soul.
ที่เหลือก็ซื้อก่อเกิด
I long for power.
เตรียมขายซื้อก่อเกิดเลยจ้า
Surrender to me, fragile soul.
ล็อกไว้แล้วพร้อม
เฮ้ยอนุวัฒน์
อะไรดึงไม่ได้หรอกดึงไม่ได้หรอก กดล้างมาแล้วไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้ดีหนุ่ม เอาดิ ยืนไหวปะล่ะเอาดิ ไม่ตายว่ะ อ้าว
Your sorrow is delightful.
ตาย
โคตรไร้ค่าไอ้สัตว์ยี่สิบบาท
โดนเลือดแรงโอ้ย
และข้างแต่ศูนย์จุดสองอะ
ไปแล้วพี่เจอกัน
จ้าเอยังไม่ตาย
I have you in the palm of my hand.
ดักพุ่มโหดเลยเนี่ยทำไปเล่นไป
Surrender to me.
ฟอเรนมันอยากได้อยากโดนอีก
ไม่สุดค่าไปดิ นี่ไอ้สัตว์มียาย่าด้วย
ยังไงฟอเรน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 มันจะไปสิบศูนย์สิบสามแล้ว
โอ้ยโอ้ยฟิกดึงฟิกดึง
ไปแล้วไปแล้ว ศูนย์สิบสามศูนย์สิบสาม
ยกแล้ว
เออ
โอ้โหยิงโคตรแรงเลยเซริก้า ไปไปโอ้โหมีเคียวด้วย เอาไม่ลง สวย โอ้ตีตี โอ้โหเซฟิสโดนลาก
ฮะ
เกมพี รู้งี้ต้องเปลี่ยนของกันเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยว เกิด
โอ้ยเฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว
อะไรขนาดนั้น
เบาเกินไป ยิงวันนี้สุดไม่ออก
ไม่ออกสักหกอันวะ
โอ้มันรู้ตัวแล้ว โอ้
โอ้ย
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ยอมแพ้ อุ้ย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 โคตรแรง
อุ้ยอุ้ย
เยี่ยฟอร์เรนยอมแพ้
เออ
วงเดิม
มันทำไมหนาจังอ่ะเราลุมสี่ตัวมันไม่ตายอ่ะ เป็นไปไม่ได้อ่ะ
นี่ผมยังไม่ยิงสักเม็ดเลยมันไปโคตรไวเลยวิ่งตามไม่ทันไม่ได้ขายไม่ได้ซื้อ
It whispers to me.
ดูดู ดูเขาเก่งมาก
วาร์ป
นัดเดียวพอ
เขาวาร์ปด้วย
เอ้ยน่า
สีเขียว
เอามาดิศูนย์สิบสี่
เอาดิเอาดิ
อยากได้ศูนย์สิบสี่
อืม ลากแน่เลยโอ้ยลากไม่โดนด้วยอย่าเข้าไปในรัศมี
มีนัดเดียวครึ่งหลอด
โอ้เพื่อนเรา ต่อต่อทางไกล ลากมันจะลาก
มาขึ้นมาขึ้นผมเก็บมาให้
อืมไม่ตายโอ้โหกดล้างอีก
เยี่ยมหนอเคียว
มาดีด อ้าตาย ตายสักทีนะเจ้าน่ะ ออกอะไรดีล่ะก็เกิดดี เออเกิดมาตายพอดี
วอลเลนวอลเลน
โคตรหนาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหยุดไฮยาเตะหยุดไฮยาเตะก่อน ข้าจะหยุดเจ้าอนาคิน เออเออ ต่างคนต่างฝืนมาดิ
เม็ดเดียวของลาดไปดิ
อืมช็อตช็อตช็อต เฮ้อ
อู้หู
โอ้โห โอ้โห โอ้เอาดิ เอาดิ
ได้
ช็อตช็อตนี่ ดูดอยู่ดูดเลือดอยู่
มาดิ
เอาดิเอาดิเออ
เอาดิ โจโคตรแรง
เออ เอาหน่อยเราเราเรายังอ้าวเรายังอยู่
บายบายบาย
นี่ยกมาด้วย เออ ยังยังไม่จบมันลุกลุกขึ้นมาอีกไหมเนี่ย มันมันจะลุกขึ้นมาอีกไหมเนี่ย โอ้โห
อุ้ยนัดเดียวคลองราช
อุ้ย
เฮ้ยแรงแรงแรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นัดเดียวคลองราชไอ้สัส
มันยังไม่จบ
เฮ้ยกูโจโคเลนศูนย์สิบห้าซะหน่อย ให้ประโยชน์จาก ตัวละไม่ถึงห้าบาทมั้งจีจี้
เอสเอ็นคา
ยิ่งกว่าจีจี้อ่ะ
Everyone has their own battle.
ถึงมึงไม่ได้ตั้งใจแจกแต่มันก็แจกอะ
โห